ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub บริษัทกาแฟดำจำกัด เป็นวันที่สามของการประท้วงของคนเมียนมาต่อต้านรัฐประหาร เมื่อวานนี้มีภาพนี้ครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ส่งมาจากคนที่ประท้วงที่นั่นที่เมียวดีตรงข้ามแม่สอดของเราครับ มีการยิงกระสุนยางใส่ผู้ประท้วงบางส่วน นี่เลยครับ คลิปวิดีโอนี้มาจากหนึ่งในผู้ประท้วงที่ถ่ายเอาไว้เห็นความชุลมุนที่เมียวดี ตรงข้ามกับแม่สอดประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ ตำรวจเมียนมาใช้กระสุนยางเพื่อจะสลายฝูงชน ข่าวบอกว่ามีการจับผู้ประท้วงจำนวนหนึ่ง ตอนแรกก็บอกหกคนนะครับ ล่าสุดนี่ยังต้องยืนยันนะครับ จับไปแล้วปล่อยหรือไม่หรือตั้งอะไรอย่างไร นี่คือภาพให้เห็นเลยครับว่า ความชุลมุนการประท้วงการเผชิญหน้าระหว่างมีเสียงได้ยินเสียงนะครับ นี่คือที่เมืองเมืองเมียวดีตรงข้ามแม่สอดของเรา เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงนะครับ อืมเขาบอกว่าเป็นกระสุนยางนี่ครับเห็นไหมครับ มีการอุ้มผู้ประท้วงอ่าได้ยินเสียงชัดขึ้นนะครับอืมนี่คือภาพการต่อต้านรัฐประหารอย่างชัดเจนเห็นรถตำรวจนะครับ police อืมนี่คือเมืองชายแดนติดกับของเราเลยแหละและผู้คนก็ออกมาชุมนุมประท้วงกันหลายเมืองในเมียนมาครั้งนี้การประท้วงขยายวงครับเมื่อวานนี้วันที่สองวันนี้วันที่สามเราจะได้ดูสถานการณ์ที่นั่นจริงๆนะครับจะให้ดูภาพนิ่งเมื่อวานนี้มีการชุมนุมทั้งที่ยังกอนคือย่างกุ้งที่เนปิดอร์ก็มีการขับมอเตอร์ไซค์ประท้วงตะโกนต่อต้านรัฐประหารผมให้ดูสี่เมืองนะครับภาพที่เขาส่งมาเนี่ยจากสี่เมืองหลักๆของการประท้วงเมื่อวานนี่คือบาโกนี่ก็คือการเดินดูออกลงถนนครับเนปิดอร์ครับเนปิดอร์จะมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ นี่คือมันเดเล เมืองหลักๆของเมียนมานี่คือย่างกุ้งครับ เมืองหลักๆของเมียนมาเมื่อวานนี้มีการชุมนุมกันต่อต้านรัฐประหารกันอย่างเปิดเผย ผมเชื่อว่า นายพล มินอ่องหลายคงคาดไม่ถึงครับว่าการก่อเหตุครั้งนี้จะนำมาซึ่งการต่อต้านประท้วงอย่างรุนแรง ในชุมชนต่างๆในย่างกุ้งเราจะเห็น เสื้อผ้าสีแดงลูกโป่งสีแดงริบบิ้นสีแดงที่ปรากฏออกมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้าน การ รัฐประหารครั้งนี้อย่าง กว้างขวาง ชนชั้นกลางประชาชนทั่วไป ภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมของ ยังก่อนเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้การชุมนุมเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้าจะเห็นคนออกมา เป็นวันที่สอง บางคนก็ถือ ลูกโป่งบอลลูนมีลายเซ็นขององซานซูยีแล้วก็ตะโกนเราไม่ต้องการเผด็จการทหารเราต้องการประชาธิปไตย เมืองหลายเมือง ก็รายงานมามันเดเล ตั้งแต่เช้าเช่นเดียวกัน ตอน ประมาณบ่ายสองครึ่งก็เหตุเกิดที่เมียวดีที่ให้ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ ผ่านไปประมาณใกล้ๆบ่ายสามโมงก็มีข่าวว่า อินเทอร์เน็ตบางแห่งใน ย่างกุ้งนั้นเนี่ยเริ่มกลับมาใช้ได้แต่บางส่วนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ถูกปิด ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Instagram ก็ยังถูกปิดอยู่ขณะนี้ ล่าสุดตอนเย็นๆก็เริ่มจะเห็นมีการขึ้น ภาพข่าว วิดีโอเนี่ย ในโซเชียลมีเดียบ้างแล้วครับแต่ยังไม่ ชัดเจน NetBlocks ซึ่งเป็น หน่วยงานที่จับตาดูเรื่องของอินเทอร์เน็ตจากลอนดอนยืนยันนะครับว่าที่เมียนมามีการให้ อินเทอร์เน็ตกลับมาใช้ได้บางส่วน แต่ ไม่มีอะไรยืนยันครับว่า จะสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ทั้งหมดหรือไม่เมื่อไหร่ ตอนเช้ามีภาพ ที่ขึ้นมาไม่ทราบว่าจะเป็นภาพสดหรือภาพที่ออกมาจากภาพเก่าแต่ว่าบอกว่าองซานซูยีได้รับการฉีดวัคซีนแล้วที่บ้านที่ถูกกักตัว ที่เนปิดอร์ นี่ครับเป็นภาพที่ออกมาในสื่ออย่างน้อยสองสื่อของเมียนมา ถ้าเป็นภาพจริงจากเหตุการณ์ก็แปลว่าองซานซูยีสุขภาพปกติแต่ว่าดูสีหน้าก็ คงจะ เคร่งเครียดพอสมควรครับกับสถานการณ์ที่เห็นอยู่ขณะนี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีข่าวลือข่าวปลอมนะครับว่ามีการปล่อยตัวองซานซูยีแล้ว ปรากฏว่าตรวจสอบข่าวอีก ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปก็ไม่จริงเป็นข่าวลือข่าวปล่อยที่ทำให้เกิดความสับสนพอสมควรครับ ฉะนั้นเมื่อวานนี้จึง มีการ ประท้วงตั้งแต่เนปิดอร์เมืองหลวงย่างกุ้ง ชูสามนิ้วอย่างต่อเนื่อง ออกมากลางถนนใจกลางเมืองเลยครับ มีการตะโกนมีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวองซานซูยี และ มีการเรียกร้องที่จะให้ มี การกลับไปสู่ระบอบประชาธิปไตยเห็นภาพนี้ไหมครับ เห็นข้างหน้านั่นก็คือวัดที่ดังที่สุดของเมียนมา ที่ย่างกุ้ง ผู้คนออกมาเป็นพันเป็นหมื่น และไม่ใช่เพียงแต่ คนรุ่นใหม่เท่านั้นนะครับ ชนชั้นต่างๆก็ต้องการมีส่วนในการแสดงออกเช่นเดียวกัน มีภาพที่น่าสนใจอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นภาพของ คนที่เป็นลูกเขยของนายพลตันช่วยครับ ภาพนี้ขึ้นใน Facebook ซึ่ง คุณเนตตี้นักข่าว ที่เคยอยู่พม่าหลายปีและติดตามข่าวสารพม่าอย่างใกล้ชิดขึ้นใน Facebook ออกมาบอกว่าด็อกเตอร์เนโซมองภาพนี้ครับ ภาพเนโซมองนี่คนนี้เป็น ลูกเขยของนายพลตันช่วยอดีตผู้นำทหารพม่า ด็อกเตอร์เนโซมองขึ้นใน Facebook ตัวเอง ยกชูสามนิ้วด้วยครับ ร่วมประท้วงด้วยครับ ด็อกเตอร์เนโซมองคนนี้เนี่ย แต่งงานกับลูกสาวของนายพลตันช่วยชื่อจีจีช่วย มีลูกชายหนึ่งคน และดูเหมือนว่าการแสดงออกเช่นนี้เนี่ย จะเป็นการสะท้อนว่า แม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดกับนายพลตันช่วยอย่างนี้ ก็ยังออกมา แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน กับ ผู้ประท้วง น่าสนใจนะครับ ว่า นี่เกิดอะไรขึ้น หรือว่าในกองทัพเอง เริ่มจะมี รอยร้าวเกิดขึ้น หรือว่า นี่จะนำไปสู่ การ ที่จะเกิดความแตกแยกกันในกองทัพซึ่งจะส่งผล ต่อความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าว ว่า มี ความ แตกแยกกันในระดับหนึ่งมีนายทหารกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย กับการที่ พลเอกอาวุโส มินอ่องหลาย ตัดสินใจยึดอำนาจครั้งนี้เพราะว่า สุ่มเสี่ยงมาก ทำให้ เราเห็น ที่มีประชาชนออกมาต่อต้านอย่างกว้างขวางอย่างที่ ผิดความคาดหมายของนายทหารหลายคนเนี่ย แสดงว่า มีปัญหาเกิดขึ้น ยิ่งทำให้ มีความกังวลครับ ว่า จะเกิดความ สับสนอลหม่านขึ้นในการเมืองในกองทัพของเมียนมาอย่างไรหรือไม่ แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่บนท้องถนนในเมืองใหญ่ๆของเมียนมาครั้งนี้ไม่ปกติแน่นอน และการตัดสินใจของประชาชนจำนวนมาก รวมทั้งปัญญาชน รวมทั้งกลุ่มคนที่เป็นอาชีพต่างๆทั้งหมอทั้งครู บุคลากรทางการแพทย์ ข้าราชการบางกระทรวง ที่รวมตัวกัน ออกมาถ่ายรูปชูสามนิ้ว แสดงถึงการที่ไม่ยอมรับ การรัฐประหารครั้งนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้ อารยะขัดขืนครั้งนี้ จะนำไปสู่แรงกดดันต่อ นายพลมินอ่องหลายและกองทัพที่มีส่วนในการยึดอำนาจครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ การประท้วงในย่างกุ้งเมื่อวานนี้ ต้องถือว่าเป็นการแสดงออก ต่อต้านใหญ่ที่สุดตั้งแต่ การประท้วงที่เรียกว่า Saffron Revolution เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด Saffron Revolution นั้น ยุคสมัยนั้นมีพระที่ออกมาร่วมด้วย สองพันสิบเจ็ด คือการลุกฮือ ของพระและประชาชนร่วมกัน หลังจากเกิดเหตุ หนึ่งเก้าแปดแปด ที่นักศึกษารวมตัวกันประท้วงจนถูกปราบปรามอย่างหนักหน่วง หลังจากนั้นทหารก็ปิดประเทศ นำไปสู่การรวมตัวของผู้ต่อต้านรัฐประหารในรูปแบบต่างๆทั้งใต้ดินทั้งหนีออกนอกประเทศ หลังจากนั้นก็มีกรณี สองพันสิบเจ็ด ที่ มีพระ จำนวนไม่น้อยรวมตัวกันเพื่อประท้วง สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub เมื่อวานนี้ที่ ศูนย์กลางเมืองที่ย่างกุ้งเลยครับ เจดีย์ซูเล่ที่เห็นอยู่ ก็ถือว่านี่เป็นศูนย์กลางของเมืองที่ใหญ่ที่สุด มีประชาชนหนาแน่นที่สุดของเมียนมา ผู้ประท้วงบอกกับนักข่าวที่ไปทำข่าว บอกว่าเราไม่ต้องการกลับไปสู่การปกครองแบบทหาร เราไม่ต้องการอยู่ภายใต้ความกลัวอีกต่อไป และเราต้องการให้องซานซูยีได้รับอิสระจากการถูกกักตัวอย่างไม่เป็นธรรม และเราต้องการที่จะยกเครื่องระบบของประเทศที่มีทหาร เข้ามายึดอำนาจ เข้ามาครอบงำ ผู้ประท้วงอีกคนหนึ่งบอกกับนักข่าวที่ไปทำข่าวครับว่า การประท้วงครั้งนี้มิใช่จุดจบ เราจะรวมตัวกันจากนี้ต่อเนื่อง จนกระทั่งเราจะปลอดจากเผด็จการ พอเราเห็นการประท้วงที่เนปิดอร์เมืองหลวง แล้วก็มันเดเลย์ มันเดเลย์นี่เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของเมียนมา และยังมีที่มอลไมซึ่งมีข่าวว่าเกิดความชุลมุนขึ้นมาพอสมควร ที่เมียวดีนี่ชัดเจนเลยครับ คลิปวิดีโอที่ให้เห็น นายพลมินอ่องหลายจะทำอย่างไรนี่เป็นคำถามใหญ่มาก เพราะว่าตอนนี้ขึ้นหลังเสือแล้วครับ การตั้งข้อหาองซานซูยีเรื่องนำเข้าวอกกี้ทอกกี้โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยไม่น่าจะเป็นหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้สามารถเปลี่ยนระบบการปกครองได้ ขณะเดียวกันก็มีสส เอ็น แอล ดี หลายคนเนี่ยไปรวมตัวกันและประกาศตนว่ารับตำแหน่งเพราะประชาชนเลือกมาแล้ว การท้าทายทางด้านความชอบธรรมโดยคนที่ประชาชนเลือกมาต่ออำนาจรัฐของทหารเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะมันต้องตีความกันถึงความชอบธรรม อำนาจที่ใช้ภายใต้มาตรา สี่หนึ่งเจ็ด ของรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ทางทหารอ้างว่าถูกต้องเนี่ยไม่น่าจะสามารถทำให้คนเมียนมายอมรับได้ เพราะมันไร้เหตุผล ไม่สามารถที่จะอ้างอิงกฎหมายเพื่อที่จะล้มกระบวนการการเลือกตั้งที่ประชาชนทั่วประเทศกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คะแนนนิยมกับองซานซูจีและพรรค เอ็น แอล ดี ในครั้งนี้ได้ เพราะถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ตาม คำมั่นสัญญาว่าภายในปีหนึ่ง จะมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งใครชนะเลือกตั้ง ทหารก็พร้อมที่จะ ยกอำนาจให้เนี่ยให้บริหารประเทศเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีใครเชื่อแล้วครับ เพราะว่าวิธีการครั้งนี้นั้นสะท้อนว่า กองทัพนำโดย นายพลมินอ่องหลายไม่ได้เคารพในเจตนารมณ์ของประชาชน แรงกดดันที่จะมาจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปแม้กระทั่งสหประชาชาติครั้งนี้ น่าจะแรง เพราะว่าแถลงการหรือมติของคณะมนตรีความมั่นคง สหประชาชาติ ชัดเจนครับว่าให้ปล่อยตัวองซานซูจี และจีนกับรัสเซีย ก็ยอม ไฟเขียวให้ออกแถลงการนี้ แสดงว่ามหาอำนาจทั้งหมดโดยเฉพาะห้ามหาอำนาจที่เป็น สมาชิกถาวรที่มีอำนาจวีโต้เนี่ย เมื่อเห็นพ้องต้องกัน อย่างเป็นเอกฉันท์แล้ว ก็แปลว่า นายพลในเมียนมา ไม่ได้รับการปกป้อง ไม่ได้รับการ อุ้ม สม ดูแลโดยจีนอย่างที่คาดการณ์กันอีกต่อไป แต่แน่นอนครับจีนคงไม่ออกมาประณามไม่ออกมาแสดงจุดยืนที่จะ เข้มข้นเหมือนกับอเมริกาหรือยุโรป แต่อาเซียนนี่สิครับที่น่าสนใจ แถลงการของ ประธานอาเซียนปีนี้คือบรูไนนั้นก็ ค่อนข้างจะ กร้าวกว่าที่คาดครับ ไม่ถึงกับแรงแต่ว่า เข้มข้นกว่าที่คาดก็คือได้พูดถึง อาเซียน Charter นั่นก็คือ กฎบัตรแห่งอาเซียนที่ย้ำถึงความสำคัญของคำว่าประชาธิปไตย ของ สิทธิมนุษยชน ของ Rule of Law นิติรัฐ ตามมาด้วย การประชุม ของ นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย มุจดิน นัสยัสสินและประธานาธิบดีอินโดนีเซีย โจโกวี ที่ออกแถลงการว่าจะขอให้มีการประชุม นัดพิเศษ ของอาเซียนเพื่อพิจารณา กรณีรัฐประหารในเมียนมา ต้องถือว่าไม่ธรรมดาครับ สองประเทศนี้ บอกว่า เป็นเรื่องที่กระทบเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคด้วย เหตุเกิดในเมียนมา เราก็ทราบมาตลอดว่า อาเซียนเขามีข้อตกลง ว่าจะไม่แทรกแซงกิจการซึ่งกันและกัน แต่กรณีนี้กลายเป็นว่าอย่างน้อยมาเลเซียอินโดนีเซียบอกว่ามันไม่ใช่เรื่อง ภายในของเมียนมาอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่เป็นการแทรกแซงเรื่องภายในอีกแล้ว มันเป็นเรื่องที่เพื่อนสมาชิกของอาเซียนจะต้องมาคุยกันว่า จะหาทางออก อย่างไร และผู้นำมาเลเซียอินโดนีเซียก็ยังพูดถึงความกังวลต่อ โรฮิงญาผู้อพยพที่รัฐบาลเมียนมากองทัพเมียนมาไม่ยอมรับมาตลอด ฉะนั้นเรื่องนี้มีประเด็นนะครับ มีจุดที่จะทำให้ เมียนมาไม่สามารถอ้างได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง กิจการภายใน ที่ไม่ควรที่ประเทศไหนแม้กระทั่งอาเซียนเองที่จะมาแสดงความคิดเห็นหรือมา วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ถ้าอาเซียนเองยังบอกว่าต้องคุยกัน ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าหากจีนมองว่าเออ อาเซียนยัง บอกว่าอยู่เฉยๆไม่ได้เลยเนี่ย แสดงว่า จุดยืนจีนที่แสดงออกนั้น ก็ ค่อนข้างจะสอดคล้องต้องกัน กับ อาเซียนเพราะในแถลงการณ์ของกระทรวงต่างประเทศจีน หลังจากเกิดเหตุวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็บอกว่า อยากให้มีการหาทางออก ตามกฎหมายที่มีอยู่ เพื่อเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคเช่นเดียวกัน ดังนั้นเรื่องนี้เรื่อง ใหญ่ และผมก็เชื่อว่าตอนนี้นายพลมินอ่องหลาย เหมือน ขึ้นหลังเสือจริงๆครับ จะลงก็ลำบากจะไม่ลงก็ลำบาก และผมก็ไม่เชื่อว่าจะอยู่ได้หนึ่งปีตามที่ประกาศ เพราะว่าคงไม่สามารถปราบปรามผู้ประท้วงได้เพราะจำนวนมากเหลือเกิน และ ไม่สามารถจะปิดอินเทอร์เน็ตหรือสกัดกั้นแบนโซเชียลมีเดีย ได้นานหรอกครับ เพราะว่าทั้งโลกจับตาอยู่และ ถึงแม้จะปิดอินเทอร์เน็ตหรือปิดโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Twitter ในประเทศ เขาก็มีวิธีการสื่อสารที่จะนำเอา สิ่งต่างๆ ออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างที่เราเห็นกันในช่วงตั้งแต่วัน ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาวันนี้ก็ครบรอบหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเกาะติดนะครับสถานการณ์ในเมียนมาน่าสนใจน่าติดตาม และถ้าหากวิดีโอคลิปที่ให้ดูตอนดูอีกทีนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เมียวดีตรงข้ามกับแม่สอดเนี่ย ถ้าใกล้กับชายแดนเราอย่างนี้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เป็นไปไม่ได้ครับที่คนไทยจะไม่สนใจ ว่าเพื่อนบ้านเรา สถานการณ์เช่นนี้ จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร เพราะนอกเหนือจากที่จะกระทบกระเทือนถึงอาเซียนแล้ว ชาวบ้านของเราตรงชายแดนที่มีการไปมาหาสู่ค้าขายกันตลอดเวลา ระหว่างเมียวดีกับของเราที่แม่สอด ก็ถูกกระทบแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ นี่ครับภาพนี้ฟังเสียงอีกทีนะครับ จะได้ยินตำรวจยิงกระสุนยางใส่ผู้ประท้วงที่เมียวดีครับได้ยินเสียงไหมครับนี่ครับ นี่คือภาพที่เราเห็นเมื่อวานนี้ตอนบ่ายประมาณบ่ายสองโมงครึ่งที่เมียวดีครับ ตรงข้ามแม่สอดของไทยเรา ติดตามครับ สถานการณ์ยังอยู่ในภาวะที่ไว้วางใจ ไม่ได้ว่าทหารจะทำอะไรอย่างไรต่อไปที่เมียนมา ทันทีที่มีเรื่องใหญ่ประเด็นสำคัญจะกลับมา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub และบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.